สวัสดีครับ ผมครูเอ เบ็ดตั้ง 100% วันนี้นะครับได้มีโอกาสมาเที่ยวที่จังหวัดเชียงใหม่ เป็นวันสงกรานต์ครับ แล้วที่จังหวัดเชียงใหม่มีเพียงบ่อเดียวครับที่เปิดในวันสงกรานต์ ผมก็พลาดไม่ได้ครับ เพราะว่าวันนี้ทางเจ้าของบ่อเชิญมาที่บ่อครับ เพื่อที่จะให้ทำคลิปสนุกๆกันนะครับ เราลองมาดูกันครับว่าวันนี้จะเป็นยังไงบ้าง สำหรับวันนี้นะครับ ทางบ่อมีรางวัลแจกมากมายเลยครับสำหรับทางบ่อ เขาบอกว่ารางวัลวันนี้นะครับ เขาจัดพิเศษเลยครับ แต่ไม่บอกครับว่าจะแจกยังไง จะต้องรอให้ถึง5 ทุ่มครับ เขาถึงจะแจ้งว่าจะมีการแจกยังไง ผมก็ไม่สนใจครับ พอมาถึงบ่อวัดระดับน้ำก็ทำการตกเลยครับ เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ ไปตกที่บ่อที่จังหวัดลำพูนบุฟเฟ่100 โล เหนื่อยมากครับ พอมาวันนี้ยังไม่หายเหนื่อยเลยครับ มาลุยต่อที่เชียงใหม่ครับ ตัวแรกครับ โอ้โห ตัวแรกครับ รับแขกครับ นี่ครับ พอผมชั่งครับ พอเอ็นตึงนะครับ ผมก็ชั่งขึ้นไปครับ วันนี้จะไม่เน้นเรื่องการตกมากมายนะครับ ผมจะเน้นถึงรางวัลครับ วันนี้แจกรางวัลเยอะมากครับทางบ่อ ขอบอกเลยว่าแจกเยอะ แจกจุ แจกสะใจจริงๆครับ แจกโคตรสะใจเลยครับ คิดดูว่าปล่อยกุ้งโบครับ ปล่อยกุ้งโบไปประมาณ 60 ตัว กุ้งโบนี้คือรางวัลอะไรครับ แล้วแต่สีครับ มีเบียร์ มีเหล้า มีเครื่องดื่ม มีเสื้อผ้า มีหมวกนะครับ แล้วก็รางวัลใหญ่จะเริ่มตอน5 ทุ่มนะครับ ผมก็ตกไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ทันได้ปล่อยกุ้งโบครับ ตอนนี้ก็ลองไปก่อนนะครับ รอแขก รอสมาชิกเข้ามาตอนเย็นๆ ผมก็ตกไปเรื่อยครับ วันนี้ไม่เน้นการตกเท่าไหร่นะครับ เรามาดูจังหวะภาพรวมๆกันนะครับ นี่ครับ พอตึงนะครับ พอตึงผมก็ทำสายตึงนะครับทำสายให้ตึง แล้วก็ รอครับ แล้วก็กระตุกขึ้นมาเดียวครับ ก็ได้กุ้งขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ วันนี้นะครับทางบ่อเขามีที่ตักให้ด้วยนะครับ ซึ่งมันก็ง่ายต่อการตกครับนี่ครับ เต็มปากครับ แล้วมันก็มีอาการมาเรื่อยๆครับ เพราะว่าบ่อนี้เนี่ยปล่อยเยอะมากครับ คันที่ผมใช้วันนี้จะเป็นคันช้างน้ำครับ เป็นคันช้างน้ำแต่ปลายเนี่ยผมเปลี่ยนมาเป็นคันหนุมานครับ เพราะว่าผมทำปลายมันหักครับ ไปนั่งทับแล้วมันหัก แต่ผมเลยเอาอะไหล่ของคันหนุมานเนี่ยซึ่งตอนนี้ผมมีเยอะมากเลยครับอะไหล่ของคันหนุมาน มันเปลี่ยนได้พอดีครับ ผมเลยเอามาใส่แทน แล้วมันบังเอิญว่าจังหวะได้พอดีครับ มันอ่อนพอดีเลยครับ ปลายของคันหนุมานมันอ่อนแล้วมันเหนียวครับ เลยใส่คันนี้ได้พอดีผมเลยชอบเลยครับ วันนี้ก็เลยติดใจครับ จากบุฟเฟ่100 โลมาต่อเลยครับ ที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ ที่บ่อมีโชคครับ มีโชค แจกจุครับ แจกอัด แจกแน่น สาวๆสวยๆเพียบครับ <laughs> ไม่มีกระจิตกระใจในการตกกุ้งเลยครับวันนี้ นี่ครับ พอชั่งดูไม่มีน้ำหนักก็ปล่อยลงไปครับ นี่ครับ ทุ่นหนอนครับ ทุ่นหนอนจมค้างลงไปอย่างนี้ครับ ชั่งดูครับ ชั่งดูให้มันโผล่ขึ้นมาอย่างนี้ มีน้ำหนักก็กระตุกขึ้นมาเลยครับ เจ้าหนอนตัวนี้นะครับ เกิดจากทุ่นผีเสื้อครับ ผมวัดแล้วปีกมันขาดครับ เลยเอาตัวมันมาทำตัวหนอนแทนนะครับ น้ำหนักพอดีเลยครับ โอ้โห ใช้คุ้มจริงๆ จากทุ่นแฟนซีนะครับ เป็นรูปผีเสื้อ ก็เปลี่ยนมาเป็นทุ่นหนอนครับ มันบังเอิญพอดีจริงๆครับ นี่ครับ เต็มปากครับ FC ก็เยอะนะครับ วันนี้ผมมาส่งคันถึงร้านอยู่2คันครับ เป็นคันหนุมานเอามาส่งอยู่ที่ร้านเลยครับ แล้วก็น้องๆนะครับที่หัดตกใหม่ เขามาถามเลยนะครับ ใช่ครูเอหรือเปล่า ผมก็บอกใช่ครับ โอ้ยผมศึกษาจากคลิปครูเอ มันภูมิใจครับ ภูมิใจผมโคตรภูมิใจเลยครับ ที่น้องๆเขาหัดตกจากคลิปของผมแล้วก็มาขอถ่ายรูปกับผมนะครับ นี่ครับพอมีอาการผมก็รั้งไว้ครับนี่ครับ ยกคันขึ้นให้พ้นให้สายพ้นจากน้ำครับ ให้ทุ่นรับอาการได้เต็มที่ครับ พอรับอาการได้เต็มที่ เราก็ชั่งดูครับให้สายตึงพอสายตึงเราก็ตวัดครับเรียบร้อยอีกหนึ่งตัวครับ วันนี้กุ้งกินดีมากครับ โหปล่อยเยอะมากครับเป็นไซส์รวมครับสำหรับวันนี้ เรามาดูกันครับว่า พอรวมๆแล้วผมจะได้เท่าไหร่และที่สำคัญนะครับบ่อนี้โอ้โหได้อีกแล้วครับต่อเนื่องเลยครับ ที่สำคัญครับบ่อนี้เขาปล่อยปูด้วยครับ แต่เสียดายครับไม่ได้นั่งที่มุมบ่อครับ ถ้านั่งที่มุมบ่อจะได้ถ่ายคลิปตกปูให้ดูด้วย มีอาการอีกแล้วครับผมก็ทิ้งไปที่บริเวณออกเหมือนเดิมที่เดิมนะครับนี่ครับติดมาแล้วตัวนี้โบแดงครับ โบแดงได้โซจู1ขวดครับ โอ้โห ขอบอกเลยนะครับวันนี้รางวัลโบเนี่ยผมได้ประมาณ8ตัวครับ โบของวันนี้ครับผมได้ประมาณ8ตัวครับถึงกับไปไม่เป็นเลยครับนี่ครับได้มาอีกตัวหนึ่งครับ ถ่ายไม่ทันกันเลยทีเดียวนะครับ โอ้โหมันมากครับเห็นไหมครับกุ้งจับแล้วครับลงไปจับลงไปจับ ฝั่งตรงข้ามถึงกับยิ้มเลยครับ โอ้โหลงไปจับอีกแล้วนะครับมีอาการอีกแล้วลองชั่งดูครับพอไม่มีน้ำหนักเห็นไหมครับโอ้โหปล่อยมาข้างตะกร้าครับกินอีกแล้วมีอาการอีกแล้วครับ จมค้างไปครับล้างไว้ครับ วันนี้มือไม่ค่อยนิ่งนะครับวันนี้มือไม่ค่อยนิ่งบอกเลยว่า ไม่ต้องดูอาการตกกุ้งสักเท่าไหร่ครับ เพราะมีอาการ ได้หลายขวดแล้วครับวันนี้ ได้กุ้งโผล่มาหลายขวดแล้ว ไม่ต้องดูอาการตกกุ้งนะครับ มือจะไม่ค่อยนิ่งเหมือนทุกวันนะครับนี่ครับจมหายไปแล้วแทนที่จะชั่งตั้งนานแล้วนะครับ นี่ครับแทนที่จะวัดครับโอ้หลุดอีก เพราะเกิดจากอะไรครับ เกิดจากหลายๆขวดที่ตั้งอยู่ข้างๆครับเห็นไหมครับน้องด้านข้างก็ยังได้2ขวดเลยครับโอ้โห นี่ครับบอกว่านี่ครับติดตามคลิปของครูเอมาครับ โอ้แล้วก็ได้ครับแล้วก็ได้แล้วเขาก็ตกเป็นครับภูมิใจมากครับ นี่ครับสมาชิกเต็มบ่อครับไม่ต้องห่วงครับ และผมก็ได้ปูมา1ตัวครับ ขออย่าให้เดินผ่านนะครับนี่ครับกุ้งที่ผมได้ครับ ได้เยอะมากเลยครับสำหรับกุ้งวันนี้แต่ผมไม่ได้ถ่ายนะครับโอ้โหน่าเสียดายมากๆเลยครับ บอกตรงๆเลยครับเพราะว่าผมมีอาการมึนครับ โดนมาหลายอย่างครับ โดนมาหลายขวดนะครับและแล้วเขาก็รวมกุ้งครับรวมกุ้งเพื่อที่จะชั่งรับรางวัลใหญ่ครับสำหรับรางวัลใหญ่วันนี้เป็นสกูตเตอร์ครับ นี่ครับนางข้างครับกับผมครับคนละระดับเลยครับ ได้มากกว่าผมเป็นเท่าตัวครับนี่ครับของผมก็ได้ โลกว่าๆครับแต่โลกว่าๆได้รางวัลที่หนึ่งครับสกูตเตอร์ครับ โคตรฟุกครับวันนี้ ได้ทั้งเมาได้ทั้งเสื้อได้ทั้งหมวกได้ทั้งสกูตเตอร์ ได้ทั้งถังน้ำแข็ง โอ้แจกสะใจจริงๆครับร้านนี้สำหรับร้านมีโชคครับที่สำคัญครับสาวๆในนั้นมีแต่สวยๆน่ารักน่ารักทั้งนั้นครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับบ่อตกกุ้งมีโชคจังหวัดเชียงใหม่ครับนี่ครับลองพื้นจุๆทั้งกุ้งทั้งปูครับ และที่สำคัญ นี่คือทำให้ผมไม่มีกระจิตกระใจในการตกกุ้งเลยครับ นี่ครับมันจะมีกระจิตกระใจในการตกกุ้งได้ไงก็ดูเอาครับ ถ้าผ่านไปที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ ห้ามพลาดเด็ดขาดครับบ่อตกกุ้งมีโชคครับ สนใจทักไปเลยครับบ่อตกกุ้งมีโชค สำหรับวันนี้ผมก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ ก็ฝากสาวๆสวยๆในการตกกุ้งครั้งนี้ครับให้เป็นแรงกำลังใจกับท่านต่อไป สำหรับวันนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ